สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะวิเคราะห์ในส่วนของตัวเหรียญของ BNB หรือว่า Binance Coin นะครับหลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในรอบก่อนราคาก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆราคาของคราวที่แล้วที่เราคุยกันเห็นไหมราคาที่ผมบอกว่าแนวรับตรงนี้มีโอกาสที่จะเด้งได้ปรากฏว่าราคาก็อาจทะลุโซนแนวรับระยะสั้นมาอยู่ในโซนแนวรับแข็งแรงที่เราให้ไว้แล้วก็มีการยืนได้แล้วก็ทะลุขึ้นมาใครที่ได้เข้าซื้อก็แล้วก็ทะลุโซนแนวต้านขึ้นไปก็น่าจะประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าแผนใช้ได้อยู่แต่ที่ผมบอกว่าแผนอาจจะมีผิดถูกบ้างแต่ขอให้เรามีไอเดียในการเทรดมีจุดเข้ามีจุด cut เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับดีกว่าเทรดแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับอย่างน้อยไอเดียในการเทรดก็มีเปอร์เซ็นต์หรืออ่าโอกาสชนะมากกว่าที่เราไม่มีแผนในการเทรดนะครับบอกไว้อย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเหรียญอื่นๆถ้าเป็นเหรียญเล็กๆเนี่ยมันมีโอกาสความคลาดเคลื่อนความผันผวนอาจจะมีสูงกว่านะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญใหญ่ๆอย่าง Bitcoin Ethereum ในส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่า ถ้าตามมาส่วนใหญ่ก็จะใกล้เคียงหรือว่าใช้ได้ผลค่อนข้างบ่อยแต่อย่างที่ผมบอกว่ากราฟเนี่ยเนื่องจากมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอัปเดตเนี่ยมันไม่ได้อัปเดตตลอดเวลาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนอาจจะมีมุมมองอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับประมาณนี้แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันนะครับสามารถ คลิกมาที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับในส่วนของจอกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะจะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมานะใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดนะเลือกมาที่ ในส่วนของตัวรายกลุ่มพูดคุยแผนนะตรงนี้สามารถเข้ามาสอบถามเราจะมีการอัปเดตแผนของคริปโตทองคำให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายลองมาสอบถามเงื่อนไขทางแอดมินดูได้ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีสนใจอยากเปิดบัญชีเทรดคริปโตหรือว่า Forex ทองคำนะสามารถคลิกที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับประมาณนี้ทีนี้เรากลับมาดูกราฟของทองคำอ่ะโทษครับกราฟของ Binance Coin กัน ทีนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับพอดีผมไม่ได้ไม่มีเวลามากนะพอดี เห็นว่าราคามันมีการอ่าดี rebound แล้วก็ เลยอยากจะมาอัปเดตกันในภาพของ time frame month เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าราคาเนี่ยเราอยู่ใน segment เนี่ยซึ่งเรายังไม่รู้นะ segment เนี่ยผมมองว่า segment เนี่ยอาจจะจบไปแล้วตอนนี้เราอยู่ใน segment ที่สอง segment ที่ segment ที่สองเนี่ยอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่ออ่า rebound เพื่อลงต่อแบบนี้ก็ได้ตามเทรนเดิม หรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีแรงซื้อกลับเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่นะครับอาจจะกลับตัวตรงนี้ได้ตรงนี้อาจจะเป็นการ confirm นะว่ามันอาจจะเป็นคนละชุดกันหรือว่ามันจะเป็นชุดเพื่อขึ้นหรือลงต่อแต่ถ้าตามตามสถานะขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสปรับตัวเพื่อลงต่อแต่อย่างที่ผมบอกสิ่งที่จะแย้งได้คือแรงซื้อนะครับซึ่งเรายังไม่เห็นนะครับเราไปดู time frame week ต่อ ถ้าเราดูจาก time frame month ชุดที่ลงมาเราเห็นเลยว่าลงมาเป็นขาเดียวเห็นไหมชุดเดียวกันเลยมีแท่งแดง สองแท่งนะครับแล้วก็มีแท่งเขียวถ้าเรามองเป็น logic ตัวนี้จะเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ห้า segment หรือเปล่าไป impulse แต่อย่าลืมว่าถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ยังยก low ได้อยู่นะ ตัวนี้อาจจะเป็น segment ที่สี่หรือเปล่านะครับ segment ที่สี่เพื่อลงต่อ segment ที่ห้าแต่ถ้า segment นี้มีแรงซื้อเยอะ มุมมองนี้ก็จะถูกตัดออกนะมาเดี๋ยวเราไปดูใน time frame week ต่อ พอเรามาดู time frame week เราจะเห็นค่าของราคานะครับ อ่าที่เราบอกไว้นะมีหนึ่ง segment หนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้เป็น segment ที่สี่อาจจะลง segment ที่ห้าได้เพราะตอนนี้ราคาอย่างที่ผมบอกมันยังไม่ได้ทำลายโควต้าเงื่อนไขของ wave สี่นะครับ ถ้า wave สามจบตัวนี้ wave สี่ก็ประมาณนี้ นะครับไม่มันยังไม่ถึงเกณฑ์ดีกรีขั้นต่ำเพราะฉะนั้นระวังการปรับตัวลงต่อด้วย ถ้าจะให้ดีก็คือควรยืนเหนือสองร้อยแปดสิบขึ้นไปก็คือยืนเหนือใน หกสิบจุดแปด ก็คือสองแปดศูนย์ถึงสองเก้าแปดถึงจะมีโอกาส หรือว่าถ้าอย่างน้อยๆเลยก็คือขึ้นมาถึงนี่เลยสองเจ็ดศูนย์อ่าอันนี้จะเป็นการขึ้นอาจจะเป็นการขึ้นรอบใหม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูว่าตรงนี้เป็นชุดขึ้นขยายได้ไหม โอเคเป็นชุดขึ้นขึ้นขยายได้ยาวถึง สองจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้น อ่าตรงนี้เป็น impulse ได้อยู่แต่การที่เกิดขึ้นขยายแล้วระวังขึ้น ขึ้นห้าอาจจะไม่มี new high ก็ได้ถ้าขึ้นสี่มีแรงซื้อกลับขึ้นมาเยอะนะครับอาจจะไม่มี new low ก็คือไม่มี new low ต่ำกว่าขึ้นห้าก็รอดูวัดที่ชุดนี้แหละครับตอนนี้ราคาเริ่มมีการ sideway ผมก็เลยบอกว่าตัวนี้อาจจะมีการแบ่ง segment อาจจะเป็นเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้เป็น segment ที่สี่หรือเปล่า นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อลงต่อก็ได้นะเพราะตามเทรนเดิมนะครับหนึ่ง segment ขา A ขา B ขา C แล้วตรงนี้อาจจะเป็นการปรับเพื่อลงต่อแบบนี้หรือเปล่าอ่ะทีนี้ส่วนตัวก็คือถ้าดูหน้างานตอนอาจจะตามใน cycle ของขาลงก่อน นะครับจากจุดเริ่มต้นที่ สองหกหนึ่งจุดเจ็ด นะครับเราดับดู time frame day เราดับดู time frame day โครงสร้างของราคาเราจะเห็นว่า จากชุดนี้นะครับราคาถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็นหนึ่ง segment ใช่ไหมสอง segment สาม segment ที่เราไล่กันมานะครับ จาก time frame week หนึ่ง segment สอง segment หนึ่ง segment หรือจะรวบเป็น segment ตรงนี้ชุดเดียวก็ได้ครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วก็อันนี้เป็นชุดขาลงอ่ะไม่เป็นไรมองมองเหมือนกันเพราะฉะนั้น ชุดนี้เป็นมองว่าเป็นเทรนขาลงซึ่งเราเห็นแล้วว่าเทรนขาลงเริ่มมีความลังเลนะก็คือมีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment อาจจะมี segment ที่ห้าอีกขาหนึ่งอาจจะมีการดีด rebound แรงๆหรือเปล่าอ่ะส่วนตัวมองแบบนี้เพราะฉะนั้น เราไปดูใน time frame สี่ชั่วโมงครับพอเราไปดูสี่ชั่วโมงเนี่ยโอเคโครงสร้างของราคาเนี่ย ชุดเนี้ย เทรนเนี่ยอาจยังเป็นขาลงอยู่นะผมมองว่าถ้าชุดนี้จะลงก็คืออาจจะมีอีกขาหนึ่งถ้ายังไม่ได้เบรกตรงนี้นะอาจจะมีอีกสักขาหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยดีด อ่ะส่วนตัวมองมองแบบนี้ก็คืออาจจะเป็น A B C A B C D แล้วก็ E ถ้าเราดูจาก time frame ใหญ่ใช่ไหมอ่ะ แบบนี้ อันนี้ก็คือขา A นี่คือขา B อันนี้คือขา C อันนี้คือขา D อันนี้ก็คือขา E หรือเปล่าหรืออาจจะเป็น none ก็ได้แต่โครงสร้างแบบนี้ไม่น่าจะเป็น impulse นะเพราะว่าสัดส่วนเนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็โครงสร้างของ none เนี่ยความเป็นสัดส่วนของ A A C เนี่ยมันมันก็ได้อยู่นะถ้าถ้าตรงนี้แต่มัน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 จบตรงนี้มันก็อาจจะไม่ใกล้เคียงนะถ้าจบตรงนี้ อาจจะเป็นแค่อ่า leading diagonal หรือหรือ ending diagonal ชุดนี้นะครับของขา C เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเทรนของการดีดขึ้นอยู่ระวังการปรับชุดนี้จบอาจจะมีการดีดแรงๆได้ อย่างน้อยๆก็คือใกล้ๆไฮเดิมนะครับ ชุดนี้ เพราะฉะนั้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงผมก็เลยมองว่า ชุดนี้นะครับถ้าราคามีการย่อตัวลงมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดนะสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟแล้วสี่ชั่วโมงเนี่ยมัน oversold มาสักพักนึงแล้วยังไม่มีการดีดเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เป็นโครงสร้างย่อยของมันเนี่ย โอเคตอนนี้ผมมองว่าถ้ามันจะขึ้นต่อมันก็น่าจะขึ้นได้ไม่ไกลผมมองว่าควรจะพักตัวลงมาก่อนเพราะฉะนั้น ระยะสั้นเนี่ยมองว่า Binance Coin มีโอกาสที่จะพักตัวลงมาต่อเพราะฉะนั้นแนวรับที่น่าสนใจหากราคาลงมานะผมมองที่ สองสามห้าจุดหก แล้วก็แนวรับถัดมา สองสามสองจุดแปด เป็นโซนที่น่าสนใจถ้ามีโอกาสเด้งหรือกลับตัวได้กับอีกโซนหนึ่งถ้าลงมาลึกเลยก็คือจะอยู่ที่ สองสองแปดจุดเจ็ด แล้วก็ สองสองสามจุดเจ็ด อันนี้เป็นโซนแนวรับลึกส่วนถ้าราคาดีขึ้นไปก็คืออาจจะดีขึ้นไปเลยเนี่ยตัวนี้อาจจะมีการย่อได้ก็คือ สองห้าสองจุดสี่ โทษครับ สองห้าสองจุดสาม แล้วก็ สองห้าห้าจุดแปด อันนี้อาจจะมีการย่อได้ถ้าขึ้นแรงๆเบรกตรงนี้ได้โอกาสกลับเป็นตัวเป็นขาขึ้นก็ค่อนข้างสูงก็คือ สองหกเก้าจุดสาม ถึง สองเจ็ดหกจุดเก้า นะครับถ้ามาถึงตรงนี้ได้แต่ถ้ามาไม่ถึงมาแค่ตรงนี้ผมมองว่า จะเป็นโอกาสเด้งเพื่อลงต่อมากกว่านะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาตรงนี้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยอาจจะรอเล่นหน้าบายหรือว่าหน้าลองตรงโซนนี้มากกว่ามีโอกาสที่จะเล่นรอบเด้งจากเที่ยวหนึ่งมีโอกาสได้กำไรมากกว่าเล่นหน้า sell หน้าหน้างานตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ